ความทุกข์ไม่ใช่ชะตากรรม แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะก้าวข้ามได้ ด้วยการทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ และฝึกฝนการยอมรับ การปล่อยวาง และการอยู่กับปัจจุบัน เพื่อค้นพบอิสรภาพภายใน และพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ชีวิตตัวเอง ในเส้นทางชีวิต เราทุกคนต่างเคยเผชิญกับความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง การสูญเสีย ความท้าทายที่ไม่คาดฝัน ความเจ็บป่วย หรือแม้แต่ความไม่สมบูรณ์แบบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความเจ็บปวดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องพบเจอ แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งความเจ็บปวดนั้นกลับกลายเป็นความทุกข์ที่ยืดเยื้ออยู่กับเรานานเกินไป มันดูดพลังงานชีวิตของเราไปเรื่อยๆ แล้วอะไรคือความแตกต่าง แล้วเราจะออกจากความทุกข์นั้นได้อย่างไร ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกโดยตรงเสมอไป แต่แท้จริงแล้วมักเกิดจากการปรุงแต่งของจิตใจของเราเอง รากเหง้าหลักของความทุกข์ 1. การยึดติด attachment clinging เมื่อเรายึดติดกับความสุขในอดีต ความสำเร็จที่ผ่านไปแล้ว หรือความคาดหวังในอนาคตที่ต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามหวัง ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที 2. การต่อต้าน resistance เมื่อเราปฏิเสธที่จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน เราต่อสู้กับความเป็นจริง เช่น ไม่พอใจกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ หรือโกรธแค้นกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การต่อต้านนี้ยิ่งทำให้ความทุกข์ทวีคูณ 3. การหลงไปกับอดีตและอนาคต past and future focus จิตใจของเรามักหลงวนเวียนอยู่กับความเสียใจจากอดีต หรือความกังวลในอนาคตทำให้เราไม่สามารถสัมผัสกับความสงบสุขที่มีอยู่ในปัจจุบันขณะได้เลย เมื่อเราเข้าใจรากเหง้าเหล่านี้ เราก็เริ่มเห็นประตูทางออก การก้าวออกจากความทุกข์ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่ง และเลือกที่จะตอบสนองต่อชีวิตอย่างมีปัญญา ก้าวที่ 1 การยอมรับ acceptance ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง โดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การยอมรับคือการบอกกับตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว และฉันจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจโดยไม่ตัดสิน ก้าวที่ 2 การปล่อยวาง letting go เมื่อยอมรับได้แล้ว ก้าวต่อไปคือการปล่อยวางการยึดติด ปล่อยวางความคาดหวัง ปล่อยวางความโกรธแค้น ปล่อยวางความเสียใจ ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจ แต่หมายถึงไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาควบคุมพลังงานและจิตใจของเราอีกต่อไป ฝึกการให้อภัยทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ปล่อยให้เรื่องราวที่ไม่ดีเป็นเพียงบทเรียนที่ผ่านไปแล้วก้าวที่ 3 การอยู่กับปัจจุบัน presence ความทุกข์มักอาศัยอยู่ในอดีตหรืออนาคต แต่ความสงบสุขนั้นดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะเสมอ ฝึกดึงจิตใจกลับมาสู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ผ่านประสาทสัมผัส เช่นการตั้งใจจิบชา การเดินอย่างมีสติ การฟังเสียงรอบตัว ทุกขณะที่คุณอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ คือช่วงเวลาที่คุณเป็นอิสระจากความทุกข์ การก้าวออกจากความทุกข์ คือการตระหนักว่าพลังอำนาจในการกำหนดชีวิตนั้นอยู่ในมือของคุณเสมอ มันคือการเลือกที่จะเปลี่ยนมุมมอง เลือกที่จะตอบสนอง และเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยปัญญา จงเชื่อมั่นในพลังแห่งจิตใจของคุณ และปลดล็อกอิสรภาพจากการความทุกข์ เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายและความสงบสุขอย่างแท้จริง